สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเขวาสินรินทร์นะคะ อำเภอ เขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ FC เราขับรถจะไปบ้านพระปื๊ดนะคะ ผ่านมา เลี้ยวมาตรงกม14เรามาเจอ ฟาร์มวัวสวยของคุณพ่อนะคะ สวยมากเลยแล้วก็สะอาดมากนะคะเพื่อนสิเราเลยสนใจแล้วก็แวะมาทักทายฟาร์มวัว ของคุณพ่อ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มวัวกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ที่ เราเห็นไหมคะ คุณพ่อกำลังให้อาหารวัวอยู่พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ
หนูมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะพ่อ คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ
อนันตชัยมีพร้อมครับ
อะไรนะ
อนันตชัยมีพร้อม
อนันตชัยมีพร้อมเป็นเกษตรกร
ครับ กรอยู่ ตำบลขวาวสินรินทร์อำเภอขวาวครับ
อำเภอขวาวเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงวัวมานานหรือยังคะนี่
30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปีเหรอคะ
เป็นหนุ่ม
ตั้งแต่เป็นหนุ่ม
ครับ
อันนี้แล้วก็ ส่วนมากเลี้ยงพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์บราหมันครับ
พันธุ์บรามัน คุณพ่อเลี้ยงวัวนี่เป็นพันธุ์เนื้อ
ครับพัน
พันธุ์เนื้อโหเพื่อนๆเลี้ยงมาตั้ง30 ปี
ครับ
โหเดี๋ยวไปดูวัวคุณพ่อกันนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ
ครับ
พ่อคะช่วงนี้วัวถูกไหม
วัวแต่ผมวัวเลี้ยงวัวเลือดร้อยผมไม่ราคาไม่ลดนะครับ
เหรอคะพ่ออ๋อ
ไม่ใช่วัวเนื้อไอ้พวกเขียงพวกอะไรนี่วัวขยายพันธุ์
อ๋อวัวขยายพันธุ์
ครับ
วัวเขาเรียกวัวเลือดร้อย
วัว ครับ
อ๋อ
เลือดร้อย
ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรนะคะพ่อเราขายวัวแบบนี้
ครับ อยู่ที่สายเลือด
อยู่ที่สายเลือด
สาย ครับสายเลือด
พ่ออธิบายหน่อยคะเลือดวัวเลือดร้อยเลือดยังไงมันเป็นยังไงหลาเพิ่งได้ยิน
ก็วัวเลือดร้อยคือวัวพันธุ์แท้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ วัวพันธุ์แท้เชื้อสายมาจากเมืองนอก
เมืองนอกอ๋อ
ครับ ผมผสมน้ำเชื้อ จากซื้อของพรชัย มา
ซื้อของพรชัย
ครับมาจากเมืองนอก
เป็นวัวพันธุ์แท้วัวร้อยเขาเรียกวัว 100%
ครับ 100% ครับวัวเลือดร้อยครับ
คือวัวเลือดร้อยนะคะเพื่อน
ครับครับบราหมันเลือดร้อย
แล้วก็ตกตัวเท่าไหร่คะพ่อ
มันแล้วแต่พ่อพันธุ์ครับแล้วแต่ชื่อเสียงของพ่อพันธุ์
อ๋อเหรอคะ
มันดังไม่ดังมันอยู่ที่ ความสวยงามด้วย
เราก็เลี้ยงวัวสวยงามด้วย
ครับเนี่ยวัว
อ๋อ
แต่วัวผม <laughs> มันผอมทุกวันมันไม่ค่อยได้กินอาหารเลย
ไม่ผอมนะคะพ่อสวยนะคะดูตัวนู้นนะคะพ่อ อันนั้นตัวผู้ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมียทั้งหมดครับ
ตัวเมียทั้งหมดเลยโอ้ สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงกี่ตัวคะนี่ ทั้งหมดเดี๋ยวนี้
10 กว่าตัว
10 กว่าตัว เขามาเอาตอนที่ตัวเป็นสาวหรือยังไงคะพ่อเวลาที่เขามารับมา
คือถ้าจะขายก็ต้องลงเฟซขายครับ
ลงเฟซขายก็
ครับ ขายไม่ใช่ว่า เนี่ยก็ลงเฟซเขาใครสนใจเขาก็
เขาก็
ถามมาติดต่อมา
ใช่
ตกลงราคากัน
อ๋อ หนูถึงได้ยินข่าวเขาบอกว่าบ้านขวาวศรีนรินทร์อะเลี้ยงวัวเงินล้านนะพ่อจริงๆ
มีฟาร์มวัว
วัวเงินล้านเหรอคะ
มีฟาร์มวัวขุนด้วยตรงนู้น
เหรอคะ
ครับ
โอ
ของผ้อ.วิชัยเขาเลี้ยงวัวขุนครับ
โอ้วิชัย เลี้ยงวัวขุน
วัวโกเบวัวอะไรเขาเนี่ย
อ๋อเหรอคะเนี่ยเขาบอกว่ามีวัวเงินล้านด้วยนะฮะ หนูก็เลยโอ้แต่นี่ พอสวยมากเลยน่ะ คุณพ่อบอกว่าผอมนะคะเพราะว่าช่วงนี้
อ๋อเห็นกระดูก
นี่เห็นกระดูกแต่ไม่ค่อยได้กินอาหารเลี้ยงอะไรคะนี่เลี้ยงฟางกับหญ้าแห้ง
ไม่ค่อยได้กินอาหาร ครับ ครับนี่หญ้าสด
หญ้าสดนะคะ
แต่มันกินไม่ค่อยอิ่ม
แล้วก็
บางครั้งก็กินแต่ฟางลูกเขาแล้วเดี๋ยวลูกเขาว่างก็ ตัดให้ไม่ว่างเขาก็ ไปขับรถไปได้
วัวพันธุ์บรามันใช่ไหมพ่อ
ครับบรามันอเมริกันบรามัน
วัวร้อย อเมซอน
อเมริกันบรามัน
อเมริกันบรามันโอ้ยอเมซอนได้ยังไง นะคนไม่เลี้ยงวัวเนี่ยไม่รู้เรื่องเนาะพ่อเนาะ อเมริกันบรามันนะคะเพื่อนสินี่คอกนี้สวยมากเลยคุณพ่อก็จะจัดเป็นคอกแบบนี้เหรอคะมีปล่อยด้วยไหมคะมีปล่อยเลี้ยงไหมคะหรือยังไง
ไม่
ไม่เลี้ยงเขาแบบนี้เลย เขา เป็นวัวอารมณ์ดีเนาะเขาบอกว่าวัวพันธุ์นี้
ครับเชื่อง
มันเชื่องนะคะนี่
ต้องขยันเล่นกับเขาลูบคลำเขาเช็ดตัวให้เขา
อ๋อ เช็ดตัวด้วยนะพ่อ
เขาจะเชื่อง
คอกเขาก็สะอาดดีนะคะดูไม่มีมูลเลย นะคะนี่เขากินหญ้านะคะ พ่อค้าตัวนี้เนี่ยเป็นแม่พันธุ์นี้
ครับ
ถ้าหนูถามจริงๆอย่าว่าหนูเนาะ
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่เอาพอเนี่ยประมาณนี้ถ้าถูกใจ
ประมาณ2-3 แสนนะครับ
2-3 แสนนะคะโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆวาย
ครับ แบบลูกตัวนั้นเนี่ย รุ่นพี่ตัวที่กำลังกินนมนั่นน่ะผมขายไปบุรีรัมย์250,000
250,000เหรอคะพ่อ
เมียประมาณ6 เดือน
โอเคตัวเมียด้วยเรากำหนดลูกได้ไหมคะเพราะว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ได้ครับ
เหรอคะ
ก็ซื้อน้ำเชื้อแยกเพศมาเลย
เหรอคะ
น้ำเชื้อตัวเมียมาเลย
อ๋อเหรอคะซื้อน้ำเชื้อแยกเพศตัวเมียมาเลย
ครับ
โอ้ เนี่ย
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
เป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ครับ ไม่ค่อยพลาดเลยใช่ไหม
คือผมใส่มาไม่เคยพลาดแต่บางฟาร์มก็พลาดมีตัวผู้มาบ้างแต่ผมไม่เคยมีแต่ตัวเมียเลยครับ
อ๋อ ไม่เคยใช่ไหมคะ เห็นไหมกันเพื่อน เห็นล้านจริงๆตัวละ4-5 แสนโอ้ เนี่ยก็เขาสวยนะพ่อนี่ สวยจนแบบ เหมือนประกวดได้เลย
ถ้าพวกฟาร์มใหญ่ๆเขาเลี้ยงสวยกว่านี้
เหรอคะ
เขามีทุนเขาอัดอาหารไป
ใช่
เนื้อหนังเต็มที่
คุณพ่อมีให้หัวอาหารเสริมอะไรบ้างไหมคะ
มีอาหารบ้างแต่มัน
ค่ะ
ให้เฉพาะบางตัวเลยให้พวกเลี้ยงโรคเนี้ยธรรมดาไม่ค่อยได้ให้
ให้แต่ อ๋อเหรอคะ อันนี้กี่ปีแล้วคะสีขาวใหญ่ตัวสวยเนี่ย
อันนี้ประมาณ5 ปี
5 ปีแล้วอ๋อได้ยังไม่ได้ลูกใช่ไหม
ได้แล้ว
ได้แล้ว ก็ยังสวย อันนั้นก็ลูกตัวเมีย
ครับ
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกใหม่ก่อนนะคะพี่ เห็นไหมคะเพื่อน หัวสวยมากเลยนะคะ พ่อบอกว่าตัวละเป็นแสน2 แสนรู้ที่ความพอใจนะคะพ่อ
ครับ
ถ้าเขาพอใจเขา
เขาก็ซื้อครับ
ก็ซื้อ
ไอ้พวกนี้คือเรากำหนดราคาได้เอง
ใช่
เรา
มันดีที่ว่าเรากำหนดราคาได้เองเพราะว่าเป็นวัวร้อยนะคะพ่อ
ครับ ครับ
ไม่ได้วัวปล่อยแบบเหมือนชาวบ้าน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ เลี้ยงมา30 ปีเลี้ยงวัวแบบนี้มาเลยใช่ไหมพ่อ
ตอนแรกก็เลี้ยงมา มีลูกผสมบ้าง
อ๋อเหรอคะ
เลี้ยงเลือดร้อย ตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยขยายเลือดร้อยได้เยอะก็ไอ้ลูกผสมก็เลาะทิ้งไอ้ขายออก
ค่อยขยาย เราไปเอาน้ำเชื้อเข้ามานี่แพงไหมคะพ่อ
มันแล้วแต่ตัวบางตัวก็ 4,000 ตัวละ 4,000 5,000 เป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นก็มีโหเพื่อนมีหน้าแหละเราถึงเลือกกำหนดได้ว่าจะเอาเพศผู้หรือเพศเมียนะคะเพื่อน
ครับ
นี่ ค่ะก็
แล้วมันอยู่ที่การผสมด้วย
อยู่ที่การผสมด้วย
ครับถ้าราคาแพงก็จริงแต่ถ้าผสมไม่ติดมันก็เสียเงินเปล่าไปอีก
เสียเงินเปล่าอีก
ครับมันเสี่ยงอ่ะ
เสียง
ครับมันต้องกล้าได้กล้าเสีย
กล้าได้กล้าเสียด้วยพวกนี้นะคะ
ครับครับ
นี่พ่อก็ปลูกหญ้าให้เขาด้วยใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้โล่งดีนะคะพ่อบรรยากาศดีนะคะ
ครับ
นี่นะคะเพื่อน ก็ นี่ก็อุปกรณ์อาหารแห้งมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งนะคะ ก็ บ้านขวาวเสียวนรินทร์เขามีวัวเงินล้านนะคะเพื่อนสีจริงๆอันนี้เรื่องจริง
มาดูได้เลยครับผม
<laughs> นี่นะคะ อ้าวเห็นไหมคะเราสัมภาษณ์คุณพ่ออะไรนะหนูก็ลืมละอีกที
อนันตชัยมีพร้อม
อนันตชัยมีพร้อมอยู่บ้านขวาวศรีนรินทร์นะคะเพื่อนก็แวะมาเยี่ยมชมคุณพ่อได้คุณพ่อใจดีใจดีมาขอนี่ก็ถ่ายได้เลยพ่อบอกว่าถ่ายได้เลยแล้วก็ให้ข้อมูลได้เลยพ่อคะพ่อมีอะไรแนะนำให้คนเลี้ยงวัวรุ่นใหม่ด้วยไหมที่สนใจที่จะเลี้ยงวัวร้อย
ครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เตรียมแต่แปลงหญ้าเตรียมอาหารเตรียมสถานที่ เตรียมคอกเตรียมอะไร แล้วก็ สิ่งสำคัญคือมีใจรัก
มีใจรัก
ครับรักการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ใช่ รักการเลี้ยงสัตว์ด้วยเลี้ยงวัวด้วย
วัว ครับ
แล้วก็ไม่ต้องหวั่นว่าถ้าเรา เลี้ยงวัวระหว่างเลี้ยงวัวร้อยกับวัว ทั่วไปอันไหนที่จะดีกว่ากันนะคะพ่อ
ก็ดีเหมือนกันทั้งหมดแต่มันราคามันผิดกัน
ดีเหมือนกัน เรากำหนดไม่ได้
ครับราคามันเลือดร้อยก็ราคาดีกว่า
หนูถึงว่าเห็นเขาประกาศขายเลือดร้อยเขาขายได้ตลอดนะคะพ่อ
ครับ
ค่ะเราก็น่าจะเล่นนะคะเพื่อน FC คือวัวเลือดร้อยนะคะ
ทุกวันต่างประเทศเขาต้องการเยอะเหมือนกันพวกเขมรพวกลาวเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ นี่ก็เป็นวัวไทยบรามัน เลือดร้อยนะคะของ พาฟาร์มของคุณพ่ออยู่บ้านขวาวศรีนรินทร์นะคะก็แวะมา ชมได้นะคะอยู่ติดถนนเลยแล้วเราก็จะไปต่อบ้านแร่นะคะเพื่อนๆ FC ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ
ครับ
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มาแนะนำ ฟาร์มวัว ร้อยนะคะเพื่อนๆของเลือดร้อยของคุณพ่ออะไรนะนุกก็ลืมละ
ร้อย ลุงชัย
ฮะ
ลุงชัย
ลุงชัย <laughs> คุณลุงชัยเลยพ่อหนูเรียกลุงชัยเลยดีกว่า ค่ะหนูจะได้อนันตชัยโอ้ชื่อยาวเหมือนพระเอกหนังเลยนะเพื่อน <laughs> เขาจะเรียกว่าอะไรนะถ้าภาคใต้เขาจะเรียกในหัว <laughs> ค่ะก็ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะวันนี้ที่ให้ข้อมูลในการเลี้ยงวัว พันธุ์ไทยบรามันเลือดร้อยนะคะเพื่อน FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะก็คงจะพอได้สาระน่ารู้กับเรานะคะในการเลี้ยงวัวในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ขอคุณพ่อ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ